สวัสดีครับ หมอดูจิตอาสานะครับพยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับผมวันนี้เรามาถึงเดือนที่3กันแล้วนะครับผมเดือนมีนาคม 2567 กันนะครับผมมีเกณฑ์จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผม ของเดือนนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับผม เริ่มกันที่นี่คือตารางที่ผมทำมานะครับผมต้นเดือน ดวงดาวที่วางก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมส่วนมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับผมวันที่4นะครับผมดาวพุธได้ก็ย้ายไปเข้าตำแหน่ง ไปตำแหน่งไหนครับดาวพุธมาอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผม นี่คือตำแหน่ง ประและก็ตำแหน่งนิดนะครับผมเป็นตำแหน่งที่ว่าเขาว่ากันว่าเสียที่สุดของดาวพุธ ส่วนวันที่9นะครับผมวันที่9ก็ดาวศุกร์ก็มีการย้ายครับผมขึ้นไปที่ราศีกุมนะครับผมดาวศุกร์มาตำแหน่งนี้ครับผม ส่วนวันที่14ดาวอาทิตย์ จากตำแหน่งนี้ก็ขึ้นไปอยู่ เข้าราศีมีนนะครับผมเป็นตำแหน่งก่อนเข้ามหาอุด ส่วนวันที่15นะครับผมดาวอังคารจากตำแหน่งมังกร ก็ไปอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผม อันนี้ก็คือรายละเอียดของเดือนนี้นะครับผมที่มีการย้ายของดาว ส่วนจะมีพิเศษอีกอันหนึ่งนะครับผม2อันก็คือวันที่25มีนากันนะครับผม ดาวอะไรดาวเสาร์นี่นะครับผม ดาวก็คือดาวจันทร์นั่นเอง ทำตำแหน่งปื๊ดกันขึ้นมาแล้วครับผมกับดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ จันทร์เพ็ญเกิดขึ้นวันที่25เวลาบ่าย2โมงนะครับผม ก็คือจะมีเกณฑ์ของจันทรุปราคาเกิดขึ้นวันที่25นี้นะครับผม ส่วนอีกอันนึงนะครับผมก็คือจะมีอะไรเอ่ย ก็จะมีวันดาวพุธนะครับผมได้มีการพักดาวพุธก็คือตัวนี้นะครับผมได้มีการพัก ถอยหลังเป็นเวลา เกือบเดือนหนึ่งก็คือ21มีนาจนถึง17เมษายนนะครับผมส่วนคลิปนี้เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดกันนะครับผมมีคลิปหนึ่งไว้สำหรับ ดาวพุธย้ายและก็ดาวพุธพักนะครับผม ส่วนภาพรวมๆนี่ก็คือเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมกันนะครับผม ส่วนรายละเอียดของแต่ละราศีเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะครับผมว่ามีเกณฑ์อะไรกันบ้าง ต่างๆนานานะครับผมมีเหตุการณ์อะไรที่จะมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นบ้างครับผมกับดาวที่วางอยู่ตอนนี้ก็จุกกันหมด ติดกันหมดเลยตรงลักษณะนี้นะครับผม โอเคครับผม ก่อนจะไปชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทุกๆท่านด้วยครับ ครับมาพบกับการพยากรณ์นะครับผมชาวราศีพฤษภกันบ้างนะครับผม มีเกณฑ์อะไรกันบ้างในเดือนมีนาคม 2567 กันนะครับผม ชาวราศีพฤษภอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมก็เป็น ราศี ที่มีลักษณะเป็นโค วัวสัญลักษณ์ของราศีนะครับผมฉะนั้นก็เป็น สัตว์สี่เท้าสัตว์สี่เท้านั้นเดือนนี้มีดาวเข้าตำแหน่งแน่นอนเพราะว่าภพที่10ซึ่งจะเป็นอุดมเกณฑ์และก็เป็น องค์เกณฑ์นะครับผมซึ่งจะมี 3 และ 6 เป็น องค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์ก็หมายถึงความมั่นคงทาง หน้าที่การงานและก็ความอุดมสมบูรณ์นะครับผมอุดมเกณฑ์ก็คือหมายถึงลาภผลที่จะดีเกิดขึ้นนะครับผม ตอนนี้อยู่ในภพอะไร1 2 3 4ก็คือถอยหลังไปก็คือเป็นภพกัมมะนะครับผม ภพกัมมะฉะนั้นเดือนนี้ถือว่าค่อนข้างดีที่จะเกิดขึ้นนะครับผมเพราะมีอังคารและก็ศุกร์เข้ามาใน ตำแหน่งนี้นะครับผม โอเค อ่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นมีอะไรบ้างเอ่ยอ่ะ3 กับ 6มาก่อนเลยที่เมื่อกี้เราบอกกันนะครับผม ในเรื่องของการงานหน้าที่การงานความรับผิดชอบดีขึ้นนะครับผมเดือนนี้เพราะว่าเข้าในตำแหน่ง เขาเรียกอะไรนะกัมมะการงานนะครับผมดาวอังคารก็ การต่อสู้ความขยัน ว่าเข้ามาอยู่ในนี้เรือนของมันจริงๆก็คือเจ้าบ้านก็คืออาราหูนะครับผมแสดงว่าได้รับเรื่องของอะไรเพราะว่าได้เรื่องของ คู่ธาตุกันนะครับผมฉะนั้นเรื่องของกำลังเรื่องของการต่อสู้การฟันฝ่า เกิดผลที่ดีแน่นอนครับผม ดาวอังคารนั้นก่อให้เกิด ที่เราว่ากันว่าดาวอังคารนั้นกล้าแข็งขยันนะครับผมณชั่วโมงนี้ การงานได้มาจากความขยันของตัวเองได้มาจาก สิ่งที่เราต่อสู้ได้มานะครับผม ส่วนต่อมาอีกอันหนึ่งดาวอะไรเอ่ยดาวตัวเองไปอยู่ในเรื่องของการงาน และก็ได้เป็นอุดมเกณฑ์เช่นเดียวกันนะครับผม ดาวของเขาจริงๆแล้วดาว ราศีพฤษภนั้นก็คือดาว6ตรงนี้นี่เองครับผมดาว6นั้นก็เข้าไปอยู่ในตำแหน่งการงาน การเงินจะได้มาจากการงานนะครับผมความสำเร็จ แถมจะได้เจออะไรคู่มิตรอีกต่างหากอ้าว3 6นะครับผมการช่วยเหลือจากเพศตรงข้าม ในเรื่องของการงานชั่วโมงนี้ดีแน่นอนครับผมได้ทั้ง องค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์แถมเป็นคู่มิตรกันอีกต่างหากนะครับผม ส่วน ในเรื่องของการงานถ้าเรามองดาว7อย่างเดียวนะครับผมดาวเสาร์อย่างเดียวนะชั่วโมงนี้นะครับผม ดาวเสาร์นั้นก็หมายถึงการที่เราสั่งสมค่อยๆทำงานมาเรื่อยๆใช้เวลาบุก ฝ่าฟันกับมันมาสักพักหนึ่งและเริ่ม ออก ราก ต้นกล้าขึ้นมาเริ่มมีใบเล็กๆน้อยๆขึ้นมานะครับผมแต่ก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผมต้นไม้ไม่มีการ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกระโดด ข้าม step ได้เพราะว่าถ้าข้าม step ได้แล้วเดี๋ยว มันก็คงจะผิดธรรมชาติของมันมันคงเป็นไปไม่ได้ คนเราก็อย่าใจร้อนอย่าหวังเร็วขนาดนั้นการงานค่อยๆเป็น step ตามต้นไม้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าในตำแหน่งนี้7นั้นหมายถึงถ้าเรา ใจร้อนกับมันเราไปหวังกับมันมากเราไปคิดกับมันมากไปทุ่มใส่ให้มันมาก เดี๋ยวมันจะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับผมเพราะว่า ในตำเจ็ดในตำแหน่งนี้ของเดือนนี้นะครับผมก็หมายถึงสิ่งที่เรา ทุ่มเทใส่ลงไปเราไปคาดหวังกับมันมากเกินไป เราไปหวังเขาเรียกว่าอะไรนะคิดว่ามันจะได้100มันอาจจะได้แค่20ก็ได้นะครับผมในตำแหน่งนี้ ฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเดินทางกันไปนะครับผมในเรื่องของงานชาวราศีพฤษภนะครับผม ความรักมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นมาได้ ส่วน7ที่วางอยู่พอมาเจอ6เข้าตำแหน่งนี้แล้ว ก็การเงินนะครับผมได้มาจากการทำงานพอมาเจอ7เข้าก็มีรายจ่ายเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับผมมีเข้าก็มีออกประมาณนี้นะครับผมฉะนั้นมีการมี saving การมี เก็บเอาไว้บ้าง มันน่าจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ที่สุดนะครับผมต้องระวังเอาไว้ด้วยเหมือนกันว่ามาปุ๊บออกหมดเลยก็ มีเกณฑ์ที่จะไม่ค่อยดีนะครับผมส่วนความรักที่บอกว่าเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของกัมมะก็ที่บอกว่ามีเกณฑ์ เจอเพศตรงข้ามในเรื่องของการทำงานก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับผม ส่วนสิ่งที่ต้องระวังก็คือ อังคารเสาร์นะครับผม อังคารเสาร์นั้นมี3 7ตรงนี้ ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการพลิกผันเกี่ยวกับเรื่องของการทะเลาะกันเกิดขึ้นได้นะครับผม อังคารนั้นมาจากอะไรนะครับผมมาจากวิมรวินาศนะครับผมส่วนอีกอันปัตตนิ และพวกผมการทำงานนั้น ก็ระวังที่จะ ทะเลาะกันกับเพื่อนร่วมงาน เพราะว่าตัวเองคือ ปัตตนุนะครับผมส่วนปัตตนิก็คือเพื่อนฝั่งตรงข้าม มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันเกิดขึ้นปัญหาเกิดขึ้นกันได้นะครับผมก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของอะไร ตอนนี้เป็นธาตุลมนะครับผมคำพูดนี่เองครับผม คำพูดนี่ต้องให้ระวัง เดี๋ยวเกิดเกณฑ์กับการทะเลาะกันได้ มาต่อกันนะครับผม ให้ระวังอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ7กับ3นะครับผม7กับ3 3มารู้อยู่แล้วว่าเป็นเกี่ยวกับอะไรยวดยานพาหนะนะครับผมก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับผมในเรื่องของการทำงานตรงนี้มีสติ ค่อยๆ ขับไประมัดระวังขับรถไม่เล่นโทรศัพท์นะครับผมมาอะไรลักษณะนี้นะครับผม ต่อมานะครับผมดาวที่กระจุกกันต่อในตำแหน่งนี้ ในภพลาภะนั่นเองนะครับผมมีทั้งอาทิตย์ทั้งพุธ ทั้งราหูแล้วก็ทั้ง9ดาวเกตนะครับผม ในภพลาภะในตำแหน่งนี้นะครับผม ดาวหนึ่งของเราหมายถึงอะไร4หมายถึงอะไรนะครับผม อ่ะ ดาวหนึ่งนั้นก่อน เข้าตำแหน่งที่ได้ก่อนจะเป็นอุดนะครับผม ฟังแล้วน่าจะดูดี ส่วนดาว4นั้นก็เป็นดาวธาตุน้ำอยู่ในเรือนน้ำเหมือนกันน้ำมหาสมุทรนะครับผมฟังแล้วก็น่าจะดูดีแต่ ทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียนะครับผม ดาวหนึ่งในตำแหน่งนี้นะครับผมมาจากอะไร1 2 3 4มาจากภพพันธุนั่นเองครับผมเข้าลาภะนะครับผม เข้าเรือนลาภะส่วน ดาวนี้อะไรเอ่ย ดาวสี่นั้นก็จะมาจาก กระดุมพระกับ1 2 3ปุตตะนะครับผม ในชั่วโมงนี้นะครับผมดาวสี่เข้ามาอยู่ในตำแหน่งนี้ ลาภะ กระดุมพระวิ่งไปเข้าลาภะนะครับผมส่วน อาปุตตะวิ่งไปเข้า ลาภะเช่นเดียวกันความหมายของมันก็คือ ถ้าเป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะครับผมการสี่ในตำแหน่งนี้ดาวพุธในตำแหน่งนี้มันหมายถึงการพูดจา ทำให้เกิดลาภะขึ้นได้พูดยังไงนะครับผมพอดีอยู่ในเรือนของ พระพฤหัสนะครับผม แล้วก็เป็นมีราหูเข้ามาแทรกด้วยฉะนั้นการพูดจา ให้มันเกิดภาพการ present การพูดให้คล้อยตามในตำแหน่งนี้ดาวพุธนั้นสร้างผลได้ดี ส่วนอีกอันหนึ่งมีดาวอาทิตย์มาอยู่ในตำแหน่งนี้เช่นเดียวกันนะครับผมได้คู่ลำดับตรงนี้ก็คือ ก็เป็นตำแหน่งของ การเรียนรู้ไวแอบมองคนอื่นปุ๊บเอามาใช้ ลอกเลียนได้อย่างรวดเร็วนะครับผม ฉะนั้นการทำงานการ present งานนะครับผม ของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้สร้างลาภะเกิดขึ้นได้นะครับผม ให้มันมี ความเชื่อสร้างขึ้นมาปุ๊บเราพูดแล้วคนเขาเชื่อถือได้อ่ะเป็นลักษณะนี้เกิดขึ้นได้อันหนึ่งนะครับผม ปุตตะเข้าลาภะก็เช่นเดียวกันนะครับผม ถ้าใครที่มีลูกน้องนะครับผมใช้ไปลอง ทำงานใช้ไปติดต่อสื่อสารมีเกณฑ์ที่จะสร้างลาภะเกิดขึ้นได้นะครับผม ส่วนดาวสี่ในตำแหน่งนี้ที่บอกว่ามันเป็น ประเป็นนิดนะครับผมเนื่องจากตรงนี้เป็นพื้นของน้ำทะเลนะครับผมดาวราศีมีนนะครับผม ทะเลน้ำมันใหญ่มากการพูดนั้น พูดให้น้อยๆหน่อย เพราะว่าน้ำเยอะก็หมายถึงการพูดเยอะพูดมากเกินไป กลายเป็นจะไม่ทำงานไม่สำเร็จเกิดขึ้นได้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดให้ระวังนะครับผม <coughs> ครับผมโทษทีครับส่วนต่อมานะครับผม ดาว1418อะไรพวกนี้19อะไรแถวๆนี้นะครับผม เกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้นะครับผมต่อมาก็คือลองมาดู89เกี่ยวกับเรื่องของพิธีกรรม49ความเชื่อต่างๆนานานะครับผม พวกสายมูนะครับผมชอบนะครับผมในการที่จะไป เกี่ยวกับเรื่องของ ไปสะเดาะเคราะห์การไปไหว้ พระต่างๆนานาเพราะว่ามีเกณฑ์ของชาวราศีพฤษภนะครับผมมีเกณฑ์ที่จะไปทำเกี่ยวกับเรื่องพิธีกรรมไปไหว้บูชา ไป ทำบุญต่างๆนานานะครับผมเพื่ออยากจะให้เกิด ลาภผลอยากให้ลาภผลลาภะนั้นดีขึ้นนะครับผมมีเกณฑ์ที่จะไปพบเกี่ยวกับเรื่องของพิธีกรรม จิตวิญญาณต่างๆนานาถ้ามองเป็นรูปนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับผม ส่วนถ้ามองเป็นรูปให้ร้ายนะครับผม ดาวหนึ่งนะครับผม ตรงนี้เป็นน้ำกับไฟครับผมดาวหนึ่งมันเป็นไฟไปอยู่ในธาตุน้ำนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของอะไรความอึดอัดใจนะครับผมมาจากไหน1 2 3 4มาจากภพพันธุนั่นเองนะครับผมณชั่วโมงนี้นะครับผมเกี่ยวกับอะไรพันธุ ไปอยู่ในธาตุในลาภะบ้าง พันธุในตัวนี้นะครับผม ถ้าให้มองเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่พันธุนะครับพันธุกรรมเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ เป็นสายพันธุ์ของเรานะครับผมพ่อแม่ปู่ย่าตายาย หรือ พี่ป้าน้าอาต่างๆนานานะครับผมมีเกณฑ์นะครับผมที่จะแบบ พอเข้ามาตำแหน่งนี้ มีเกณฑ์ที่จะคนรู้สึกอึดอัดใจไม่อยากจะทำแล้วรู้สึกว่าไม่อยากทำแล้วอยู่ตรงนี้แล้วเบื่อหรืออะไรเงี้ยมีเกณฑ์อะไรแบบนี้จะเกิดขึ้น ลองดูว่ามีญาติอะไรแบบนี้เกิดขึ้นไหมนะครับผมเพราะว่าเป็นตำแหน่งของ ญาติเราพ่อแม่เรารู้สึกทำงานตรงนี้แล้วเหนื่อยไม่อยากทำและอึดอัดใจอะไรแบบนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้นะครับผม ส่วนต่อมานะครับผม1848อะไรพวกนี้นะครับผมมีเกณฑ์อีกแล้ว ในที่เราทำงานอยู่ที่เราหาลาภหาผลอยู่นี่นะครับผม ก็ให้ระวังเรื่องของการใส่ร้าย48นะครับผม4818นะครับผมมีคนจะมาใส่ร้ายเรา เกิดขึ้นได้อันดับที่2เกิดใส่ร้ายเกี่ยวกับ พี่ป้าน้าอาพ่อแม่เราจนทำให้รู้สึกความอึดอัดใจไม่อยากจะทำตรงนี้ละไม่อยากจะอยู่ตรงนี้ต่อละอะไรแบบนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้ครับผมเกณฑ์ใส่ร้ายป้ายสี ส่วนดาว5ที่จะให้คุณ กับชาวราศีพฤษภในตำแหน่งนี้นะครับผม มันให้ตรงไหนนะครับผมให้ตำแหน่ง4กับ9นี่นะครับผมมรณะ กับพันธุนะครับผม ในตำแหน่งนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าชาวราศีพฤษภนั้น ทำตัวเป็นคนที่ช่วยเหลือผู้อื่น ถือว่าเยี่ยมมากนะครับผมเพราะว่ามันเข้าตำแหน่งที่เกี่ยวกับเรื่องของให้ประโยชน์ผู้อื่นทำประโยชน์คุณประโยชน์ให้กับผู้อื่นฉะนั้นคนเรา ผลของงานนะครับผมก็คือตัววัดค่าชนิดหนึ่งชั่วโมงนี้ถ้าทำอะไรแบบนี้ดีมากครับผมส่วนอีกอันหนึ่งมรณะ ที่จะเข้ามา ส่งเสริมก็คือเรื่องของการเจ็บป่วยนะครับผม เจ็บป่วยแป๊บนึงก็หายอะไรแป๊บนึงลักษณะนี้ครับผม ถ้าเราให้คุณอยู่ณชั่วโมงนี้นะครับผม ส่วนอันอื่นจะมีอะไรอีกไหม ก็มีอย่างที่บอกนะครับผมดาวพุธที่บอกว่าจะมีการเดินโคจรถอยหลังกันเกิดขึ้นนะครับผมลองไปดูเดี๋ยวเรามีคลิปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของดาวพุธนะครับผมว่าเดินโคจรถอยหลังมันเป็นยังไงนะครับผม ส่วนวันที่ 25 นะครับผม ดาวจันทร์ของเรามาอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผม ปึ๊บกันมาพอดีจันทร์เพ็ญ มีเกณฑ์ของราหูอมจันทร์เกิดขึ้นนะครับผมผมว่าให้ผมจะทำคลิปอีกอันหนึ่งแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันจะขยาย เรื่องราวไปอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับผม จันทรุปราคาเกิดขึ้นครับผม โอเคครับ เกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นก็มีอะไรประมาณนี้นะครับผมสำหรับชาวราศีพฤษภทุกๆท่านครับ ผม เอาใจช่วยครับผมปัญหามีไว้แก้ ลาภผลมีมามี saving ไว้นะครับผมขอให้โชคดีทุกๆท่านครับชาวราศีพฤษภครับ ครับผมจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการพยากรณ์ราศีต่างๆนานา เกณฑ์ของที่เกิดขึ้นก็ภาพรวมๆนะครับผมความรักก็จะมีเข้ามานะครับผม มาจากสื่อโน่นๆนี่ๆก็เกิดขึ้นได้ เข้ามาก็ความสำเร็จก็จะ มันจะมีอุปสรรคปัญหาความทุกข์ใจยัง ไม่ขนาดนั้นครับผมแล้วก็เรื่องของอะไร4818นะครับผม ระวังคนเข้ามาหลอกโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนานา ก็ให้ระวังนะครับผม เกณฑ์อะไรพวกนี้มันไม่ค่อยดีครับผมก็ให้ระวังนิดนึงนะครับผมส่วนแต่ละอันแต่ละราศีก็มีดีมีร้ายก็ว่ากันไปนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆราศีนะครับผมผ่านเดือนนี้ไปทำทุกอย่าง 100% สบายๆนะครับผม โอเคครับผมส่วน อีกอันหนึ่งก็คือ ความรู้อีกนิดนึงก็คือ3เนี่ยอังคารเนี่ยออกเป็น4ได้นะครับผมให้กำลังเอื้อมได้ถึง4 1 2 3 1 2 3มันพอดีมันมาตกตรงนี้ครับผม ก็คือเหมือนกับมีเอื้อมมาได้ตรงนี้ ทำไมถึงบอกว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ชู้รักต่างๆนานาพอดีมันเป็นอังคารขี่โคนะครับผม6มันอยู่ตรงนี้3กับ6อยู่ตรงนี้สลับกันปุ๊บ เป็นเรื่องของความชู้สาวความรัก มีอยู่แล้วก็ยังมีชู้สาวมีความรักไม่เพียงพออะไรลักษณะนี้เกิดขึ้นในดวงเมือง ก็จะมีข่าวอะไรแบบนี้ที่จะเกิดขึ้นนะครับผมว่า เลิกลากันเพราะเรื่องของการชู้สาวอะไรแบบนี้เกิดขึ้นส่วนอีกอันหนึ่ง6ของเราตำแหน่งนี้ที่มาเจอ ศุกร์เข้าเสาร์แทรกนี่นะครับผมศุกร์ของเราลองเปรียบเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกศิลปินดาราต่างๆนานานะครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่รุ่นอายุเยอะนะครับผมพอดี ตกในตำแหน่งนี้ครับผม3 7 8ปุ๊บ มันก็เลยบอกว่ามีเกณฑ์นะครับผมที่จะแบบสุขภาพไม่ดีมีเกณฑ์ที่จะสูญเสียศิลปินดาราอะไรพวกนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของดวงเมือง โอเคครับผม ความเจ้าชู้อะไรพวกนี้การสูญเสียก็มีเกณฑ์นะครับผมการหลอกกัน อะไรยังไงก็ตามครับผมเดี๋ยวเดือนหน้าเรามาดูกันใหม่ว่ามีเกณฑ์อะไรจะเกิดกันขึ้นอีกบ้างนะครับผมก่อนจะจบครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมกับทีมงานทุกๆคนครับในการทำการตัดต่อนะครับผมขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมคลิปผมนะครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่เดือนหน้าครับ